เรื่องราวเริ่มต้นที่ฮีโร่เด็กน้อยวัย8 ขวบผู้น่าสงสารเพราะเขาเพิ่งจะสูญเสียพ่อและแม่ไปเขาจึงต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณยายโชคดีที่คุณยายนั้นเป็นคนที่จิตใจดีมากเธอพยายามอย่างเต็มที่และทำทุกอย่างเพื่อให้ฮีโร่กลับมามีความสุขแต่ก็ดูจะไม่ค่อยได้ผลนักคุณยายจึงได้พูดปลอบเขาอย่างจริงใจจนฮีโร่รู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อยไม่นานหลังจากนั้นคุณยายก็ได้นำหนูน้อยตัวสีขาวน่ารักมาให้ฮีโร่ฮีโร่จึงได้ตั้งชื่อหนูตัวนี้ว่าเดซี่เขาได้ใช้เวลาเล่นอยู่กับเดซี่และคุณยายจนเขาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อีกครั้งแต่ขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนจะดีกลับมีสิ่งที่เลวร้ายกว่ารอเขาอยู่แม่มดตนหนึ่งได้ยืนจ้องมองเขาอยู่ข้างนอกบ้านสักพักหนึ่งคุณยายก็มีอาการไออย่างหนักวันต่อมาขณะที่คุณยายพาฮีโร่ไปช้อปปิ้งฮีโร่ก็ได้พบกับแม่มดตนนั้นเธอได้พูดทักทายฮีโร่และหลอกล่อเขาด้วยลูกอมแถมยังนำงูออกมาด้วยจนฮีโร่รู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์งูตัวนั้นก็เกือบจะทำร้ายเขาแต่เมื่อคุณยายเรียกหาฮีโร่แม่มดก็ได้หายไปฮีโร่รู้สึกกลัวมากเขาพยายามจะบอกเรื่องนี้กับคุณยายแต่คุณยายก็มีอาการไออย่างหนักออกมาเขาจึงไม่ทันได้บอกแล้วคุณยายก็ชวนเขากลับบ้านเมื่อกลับมาถึงบ้านคุณยายก็ถามเรื่องที่เขาเจออีกครั้งฮีโร่จึงได้เล่าเรื่องที่เขาเจอให้ฟังทั้งหมดแล้วคุณยายก็ถามว่าผู้หญิงที่หลานเจอเธอสวมถุงมือถึงข้อศอกหรือเปล่าหรือสวมผ้าโพกหัวไว้ไหมซึ่งทุกอย่างมันก็ตรงกับที่คุณยายสงสัยเธอจึงพูดออกมาว่าเป็นอย่างที่ยายกลัวเขาแล้วผู้หญิงที่หลานเห็นน่ะคือแม่มดฮีโร่ตกใจมากเขาพยายามตั้งสติเขายังคิดว่าคุณยายแค่อำเล่นคุณยายจึงได้เล่าเรื่องที่เธอเคยเจอในอดีตให้ฮีโร่ฟังว่าในตอนที่ยายยังเด็กยายมีเพื่อนสนิทชื่ออลิสเราทั้งสองมักจะทำทุกอย่างด้วยกันแต่อยู่มาวันหนึ่งอลิสก็ได้ทำสิ่งที่ไม่มีเด็กคนไหนควรทำคือการรับขนมจากคนแปลกหน้ายายเห็นแล้วรู้สึกกลัวมากรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตตกดึกคืนนั้นพอยายเห็นว่าอลิสไม่เป็นอะไรยายก็รู้สึกดีใจมากแต่เช้าวันถัดมาความดีใจก็หายวับไปพออลิสเริ่มกลายร่างเป็นไก่ต่อหน้าต่อตาของยายแล้วฮีโร่ก็ถามว่าแล้วแม่มดล่ะครับหายตัวไปไหมคุณยายจึงได้บอกว่าโอ้ไม่หรอกถ้าแม่มดได้เข้ามาในชีวิตแล้วเธอจะไม่หายไปพร้อมกับตระหนักได้ว่าแม่มดก็คงไม่ละความพยายามจากฮีโร่แน่นอนเธอจึงได้เข้าไปในห้องลับใต้บันไดซึ่งภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยสมุนไพรและยาวิเศษแถมคุณยายยังได้ทำพิธีแปลกๆราวกับหมอผีวูดูเมื่อคุณยายทำพิธีเสร็จเธอก็รีบเก็บของและพาฮีโร่หนีไปอยู่ที่โรงแรมสุดหรู เพราะเธอคิดว่าที่นี่น่าจะปลอดภัยที่สุด แต่คุณยายกลับคิดผิดเพราะราชินีแม่มดดันเลือกโรงแรมแห่งนี้เป็นสถานที่ชุมนุม เมื่อเวลาค่ำมาถึง คุณยายกับฮีโร่ก็พูดคุยกัน ถึงเรื่องของแม่มดต่อ คุณยายพยายามจะให้ข้อมูลของแม่มดกับฮีโร่เท่าที่จะทำได้ คุณยายได้เล่าว่า แม่มดตัวจริงนั้นมีปากที่กว้างมาก จนเกือบจะถึงใบหู แถมพวกนั้นยังไม่มีมือ มีแต่กรงเล็บและไม่มีนิ้วเท้า แม่มดทุกตนนั้นหัวล้าน เลยต้องใส่วิกที่ทำให้เจ็บและคันมาก คือวิกพวกแม่มดเรียกกันอย่างนั้นนะ และรูจมูกที่มันจะใหญ่ขึ้น เวลาที่มันตามหากลิ่นเด็กๆ แต่ยายขอบอกก่อนเลยนะ กลิ่นเด็กๆน่ะ มันเหม็นมากสำหรับแม่มด เด็กที่สะอาดกลิ่นจะเหมือนกับขี้หมา ฮีโร่จึงได้บอกว่า งั้นผมไม่อาบน้ำแล้วดีกว่า แต่คุณยายก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นเชียวนะ ฮีโร่รู้สึกกลัวมาก คุณยายจึงปลอบเขา และพวกเขาทั้งสองก็เข้านอน วันต่อมา คุณยายก็มีอาการไออีก เธอจึงคิดอยากจะนอนพักในห้องแล้วคุณยายก็อนุญาตให้ฮีโร่ออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ ฮีโร่จึงออกไปเดินเล่น แล้วเขาก็ได้เจอกับห้องจัดงานประชุมของสมาคมผู้ต่อต้านการทารุณกรรมเด็ก เขาจึงอยากจะเข้าร่วมฟังด้วย แต่ขณะที่เขาจะเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นบรูโน่เด็กน้อยชอบกิน หุ่นจำม่ำก็พูดทักทายเขา ทั้งสองจึงได้พูดคุยกัน แล้วบรูโน่ก็ถามฮีโร่ว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว มีผู้หญิงใจดีคนหนึ่งบอกให้ฉันไปเจอตอนเที่ยง 25 เธอบอกจะเอาช็อกโกแลตให้ฉันตั้ง6แท่งแน่สักพักหนึ่งแม่ของบรูโน่ก็มาบ่นและลากหูเขาไป ฮีโร่จึงเดินเข้าไปในห้องประชุมที่เงียบสงบ เขาตั้งใจจะใช้ที่นี่เป็นที่ฝึกเดซี่ แต่แล้วสักพักหนึ่งไฟในห้องประชุมก็สว่างขึ้นแล้วแม่มดก็เดินเข้ามา ฮีโร่จึงรีบมุดเข้าไปหลบใต้เวที เขาได้แอบดูสถานการณ์ต่างๆ จากข้างใต้นั้น ราชินีแม่มดก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นเหม็นๆ แต่เธอก็พยายามไม่สนใจ แล้วราชินีแม่มดก็เริ่มสั่งการให้แม่มดทุกตนปลดเปลื้องสิ่งที่สวมอยู่ เริ่มตั้งแต่ถุงมือ รองเท้า และวิกที่สวมอยู่ จนเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของแม่มด จากนั้นราชินีแม่มดก็ได้ระเบิดความโกรธที่มีต่อเด็กๆออกมา เธอได้สั่งการให้แม่มดทุกตนกำจัดพวกเด็กๆให้หมดทั้งโลก แม่มดตัวหนึ่งจึงยืนขึ้น และถามว่าท่านมีแผนอะไรคะ แต่การที่เธอลุกขึ้นยืนมาขัดนี้ มันทำให้ราชินีแม่มดโกรธมาก จนปล่อยพลังไฟฟ้าออกมาจากดวงตาทำให้เธอสลายหายไป แต่เมื่อราชินีแม่มดจัดการเธอเสร็จกลับพูดว่าที่จริงแล้วนั่นก็เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะ แล้วราชินีแม่มดก็บอกแผนของเธอว่า ฉันอยากให้พวกเธอทุกคนกลับไปที่เมืองของพวกเธอ แล้วเปิดร้านขายลูกกวาดที่เลิศเลอที่สุด เรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วง ในห้องหมายเลข666 ห้องของฉัน มีหีบใบยักษ์ที่เต็มไปด้วยแบงก์ดอลลาร์สดๆใหม่ๆ แล้วราชินีแม่มดก็ได้นำขวดยาสูตร 86 ที่ทำให้คนกลายร่างเป็นหนูออกมา เธอบอกให้แม่มดทุกตนหยดสิ่งนี้ใส่ลูกอมด้วย เพื่อเปลี่ยนให้เหล่าเด็กน้อยกลายเป็นหนู แม่มดทุกตนต่างตื่นเต้นและปรบนิ้วให้นาง แล้วสักพักหนึ่งราชินีแม่มดก็ได้กลิ่นฮีโร่อีกครั้ง เธอจึงใช้จมูกใหญ่ๆดมตามหากลิ่นตามเวที และยังได้เหวี่ยงเวทีออกไป แต่โชคดีที่ฮีโร่กลับไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว เพราะเขาเข้าไปซ่อนอยู่ในท่อระบายอากาศ แม่มดจึงได้พยายามตามหากลิ่นของเขาต่อ แต่แล้วบรูโน่ก็เคาะประตูเรียกแม่มด เขาได้มาตามนัด แม่มดทุกตนจึงรีบสวมวิกและต้อนรับบรูโน่ บรูโน่ได้เดินเข้าไปเอาช็อกโกแลตอย่างไม่เอะใจอะไร และเมื่อตอนเที่ยง 25 มาถึง บรูโน่ก็กลายเป็นหนูต่อหน้าต่อตา เพราะก่อนหน้านี้1 ชั่วโมง เขาก็ได้กินช็อกโกแลตที่ผสมน้ำยาสูตร 86 เข้าไปแล้ว แม่มดทุกคนต่างชอบใจและไล่เหยียบเขาให้ตาย ในด้านฮีโร่ที่แอบดูอยู่ เดซี่ก็ได้บอกกับเขาว่า ฉันจะไปช่วยเอง ฮีโร่จึงแปลกใจที่เดซี่พูดได้ เดซี่รีบวิ่งตรงออกไป ช่วยบรูโน่ออกมา ราชินีแม่มดจึงได้รู้ที่ซ่อนของฮีโร่ เธอได้ลากเขาออกมา พร้อมทั้งหยอดน้ำยาใส่หูของเขา จนเขาเปลี่ยนกลายเป็นหนูอีกคนแล้วแม่มดก็นำค้อนมากะจะทุบเขาให้ตาย เดซี่จึงรีบเข้าไปกัดมือของแม่มด จนแม่มดทุบพลาดโดนใส่มือของตัวเอง เดซี่กับฮีโร่ก็รีบวิ่งเข้าไปในท่อระบายอากาศ แต่แม่มดก็ไม่ย่อท้อ ยืดแขนที่น่ากลัวออกไล่ล่าพวกเขา จนมาถึงช่องพัดลม พวกเขาจึงรอดมาได้ จากนั้นฮีโร่ก็ชวนให้พวกเขาวิ่งไปหาคุณยาย พวกเขาจึงรีบวิ่งหลบผู้คน จนไปหาคุณยายที่ห้องได้ ฮีโร่รีบแนะนำตัวและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณยายฟัง คุณยายรู้สึกเศร้าใจมาก ที่ปกป้องหลานไม่ได้ แล้วบรูโน่กับเดซี่ก็วิ่งออกมา เดซี่ก็เล่าให้คุณยายฟังว่า เธอเคยเป็นเด็กผู้หญิงกำพร้า และถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหนูเมื่อ4 เดือนก่อน และชื่อจริงๆของเธอก็คือแมรี่ คุณยายจึงอยากจะช่วยคืนร่างให้พวกเขาทุกคน ขณะที่คุยกันคนกำจัดหนูก็กดกริ่งห้อง คุณยายจึงรีบไปเปิดประตู แล้วคนกำจัดหนูก็บอกคุณยายว่า เราได้รับแจ้งเรื่องฝูงหนู เขาได้ขออนุญาตนำกับดักหนูไปวางไว้ทั่วห้อง คุณยายก็อนุญาต เมื่อเขาทำงานเสร็จ คุณยายก็ได้พูดถึงเรื่องการแก้คำสาปต่อ คุณยายนั้นต้องการตัวยาสูตร 86 เพื่อมาทดลองหาวิธีแก้คำสาป แมรี่จึงได้บอกว่า ราชินีแม่มดพักอยู่ห้อง 666 เธอมียาพิษอยู่เต็มห้อง คุณยายจึงได้รู้ว่า ราชินีแม่มดนั้นพักอยู่ใต้ห้องเธอนี้เอง ฮีโร่จึงได้อาสาเป็นคนไปนำยามา พวกเขาจึงพากันไปสอดส่องดูลาดเลาที่ระเบียง เมื่อแม่มดออกไปข้างนอก คุณยายก็ได้หย่อนถุงไหมพรม และฮีโร่ลงไปชั้นล่าง ฮีโร่ก็รีบไปนำยาสูตร 86 มา แต่ขณะที่เขากำลังจะออกไป แม่มดก็ได้เดินกลับมาในห้อง พร้อมบ่นถึงเรื่องที่ห้องอาหารไม่อนุญาตให้นำแมว สัตว์เลี้ยงของเธอเข้าไป ฮีโร่จึงได้ใช้จังหวะที่ราชินีแม่มดเผลอรีบวิ่งตรงไปที่ไหมพรม แต่ขณะที่คุณยายจะลากเขาขึ้นไป แม่มดกลับดึงถุงไหมพรมไว้ คุณยายจึงได้แถว่า ฉันแค่เผลอทำไหมพรมตกลงไปน่ะ แม่มดที่เห็นหน้าคุณยายก็พูดออกมาว่า ฉันเคยเห็นหน้าเธอ แต่ก่อนที่ราชินีแม่มดจะได้พูดอะไรต่อ ผู้จัดการโรงแรมก็ได้กดกิ่งเรียกเธอ เธอจึงปล่อยพวกเขาไป ผู้จัดการโรงแรมนั้นได้มาถามถึงเรื่องอาหารเย็นและซุป แม่มดจึงได้เลือกซุปถั่ว และเน้นย้ำว่าไม่ใส่กระเทียมในด้านของคุณยาย เมื่อเธอได้น้ำยาสูตร 86 มา เธอก็ได้ทดลองทำยาแก้พิษ แต่ก็ไม่มีสูตรไหนได้ผลเลย เพราะพลังของราชินีแม่มดนั้นแข็งแกร่งกว่ามาก คุณยายจึงรู้สึกเสียใจที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ฮีโร่จึงได้พูดปลอบใจคุณยาย และยอมรับในการเป็นหนู และดูเหมือนว่าการเป็นหนูของฮีโร่นั้น มันทำให้เขามีความกล้ามากขึ้น แล้วพวกเขาก็ร่วมช่วยกันวางแผนสกัดไม่ให้เหล่าแม่มดเปลี่ยนเด็กทุกคนให้กลายเป็นหนู ฮีโร่จึงได้เสนอว่า ผมรู้ว่าต้องทำยังไง ผมจะแอบเข้าไปในห้องครัว และแอบนำน้ำยาสูตร 86 นี้ ใส่ลงไปในหม้อซุปของแม่มด ทุกคนก็เห็นด้วย พวกเขาจึงเริ่มลงมือทันที ฮีโร่รีบนำน้ำยาสูตร 86 ตรงไปที่ห้องครัว และเทมันใส่ลงในหม้อซุปจนหมดขวด เมื่อเวลาอาหารเย็นมาถึงเหล่าแม่มดต่างทานซุปนั้นเข้าไปอย่างอร็ดอร่อย แต่ราชินีแม่มดนั้นยังไม่ทันได้ทานเข้าไป เพราะเธอได้เห็นคุณยายก่อน เธอจึงเดินมาหาคุณยาย และบอกว่า ฉันจำเธอได้แล้ว เด็กผมหางเปียที่เคยวิ่งหนีฉัน แต่ฉันก็เปลี่ยนให้เพื่อนน่าเกลียดของเธอกลายเป็นไก่ ขณะที่ราชินีแม่มดก้มหน้าลงมาคุยกับคุณยายนั้น ฮีโร่ก็ได้สังเกตเห็นกุญแจห้องของราชินีแม่มด พวกเขาจึงช่วยกันพยายามแอบนำกุญแจมาแล้วสักพักหนึ่งฤทธิ์ยาสูตร 86 ก็ออกอาการแล้วแม่มดต่างระเบิดตัวและพากันกลายร่างเป็นหนูหมด คนทุกคนในห้องอาหารต่างแตกตื่น คุณยายจึงใช้โอกาสนี้รีบตรงไปที่ห้องของราชินีแม่มด ภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยยาพิษมากมาย คุณยายจึงรีบเก็บยาทั้งหมด แต่แล้วสักพักหนึ่ง ราชินีแม่มดก็ตรงเข้ามา เธอโมโหมาก รีบยืดแขนออกมากะจะทำร้ายคุณยายอย่างโหดเหี้ยม แต่แล้วบรูโน่กับแมรี่ก็ได้ใช้กับดักหนูหนีบเข้าเต็มเท้าของราชินีแม่มด จนเธอร้องกรีดออกมาอย่างสุดเสียง แล้วฮีโร่ก็ได้ใช้กับดักหนู ดีดส่งตัวเองกับน้ำยาสูตร 86 ลอยตรงไปที่ปากของราชินีแม่มด ราชินีแม่มดจึงได้ริมรสน้ำยาของตนเอง ทันใดนั้นร่างกายของเธอก็ระเบิดและกลายเป็นหนูทันที แถมเป็นหนูที่ตัวใหญ่และน่าเกลียดด้วย แต่แม่มดก็ยังไม่ยอมแพ้ เธอพยายามวิ่งไล่ล่าพวกเขา คุณยายจึงได้รีบนำโถแก้วมาขังหนูราชินีแม่มดไว้ จากนั้นฮีโร่ก็ได้นำกุญแจไขหีบเงินให้คุณยาย คุณยายจึงได้เงินมากมาย แถมยังได้รายชื่อที่อยู่ของแม่มดทุกตนบนโลก ฮีโร่จึงได้พูดว่าด้วยรายชื่อและเงินนี้เราจะเปลี่ยนแม่มดทุกตนให้กลายเป็นหนูหมด คุณยายก็เห็นด้วย แล้วคุณยายก็ปล่อยแมว สัตว์เลี้ยงของราชินีแม่มดออกมา แมวจึงได้จัดการกินเจ้าของตัวเองทันที จุดจบอันน่าเศร้าของราชินีแม่มด วันต่อมา คุณยายก็ได้แจกจ่ายทิปให้กับพนักงานโรงแรมทุกคน เธอยังได้พาบรูโน่ไปหาแม่ของเขา แต่แม่ของเขากลับรับไม่ได้ที่บรูโน่กลายเป็นหนู บรูโน่จึงได้อยู่กับคุณยายและฮีโร่ต่อ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และช่วยกันไล่ล่าเปลี่ยนแม่มดให้กลายเป็นหนู แถมยังช่วยให้ความรู้เรื่องแม่มดแก่เหล่าเด็กๆ แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง